ค่ะ สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เรามาตามต่อแนวทางของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะสุดจากหนองคายล่ะค่ะ ตัวเลข เพิ่นก็เคยส่งมาให้เรื่อยๆล่ะค่ะ ทุกงวดเนาะที่ผ่านมา ช่วงเขากับเขาต่อเนื่องล่ะค่ะ งวดที่แล้วก็ถือว่าจับหลุดเนาะค่ะเนาะค่ะเรามาเบิ่งตัวเลขงวดที่แล้วก่อนค่ะ ค่ะ อันนี้คืองวดที่แล้วของเพิ่นค่ะงวดที่แล้วของเลขมีที่มา เพิ่นให้เลขวิ่งมา1กับ9ล่ะค่ะ1กับ9ก็ถือว่าหลุดว่าพลาดไปเนาะค่ะเนาะจับคู่ค่ะ เลขวิ่งเก้าเพิ่นก็จะมีอยู่94 96ค่ะ19เนาะที่จับมาติดเก้ามีสามคู่ค่ะ เด่นไปที่94เลขมันออก93เนาะค่ะเนาะหลุดไปแต้มหนึ่งค่ะหลุดไปแต้มหนึ่ง เลขวิ่งเก้าของเพิ่น ค่ะ เลขวิ่งเก้ากับเลขวิ่งหนึ่ง ค่ะ จับคู่มาให้ เน้นไปที่94ออก93ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดนี้เนาะเพิ่นจะวิ่งตัวใด เด่นตัวใดเราก็มาเบิ่งนำกันอีกล่ะค่ะสิเข้าสิหลุดจังใดกะลองเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เดี๋ยวเกลำไยเบิ่งตัวเลขในโทรศัพท์ก่อนค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นส่งมาให้ ตัวเลขจากหนองคายล่ะค่ะ ตัวเลขมีที่มาจากหนองคายค่ะ งวดประจำวันที่1ค่ะ1วันที่16เนาะค่ะเนาะที่16มิถุนาค่ะ67ค่ะ ค่ะ บรรยากาศอยู่ทงหน้าเนาะค่ะเนาะบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดค่ะ ชนบทค่ะชาวบ้านชาวบ้านเนาะ บ้าน บ้านสวนบ้านหน้าก็ว่าได้ละค่ะ ออกมานอนชมบรรยากาศ เสียงกบเสียงเขียด เลขมีที่มาจากหนองคายล่ะค่ะ เลข มี ที่มาค่ะเลขมีที่มา ชุดนี้ งวดประจำวันที่16ล่ะค่ะ งวดประจำวันที่16เลขมีที่มาให้วิ่งไปที่ ทั้งบนล่างค่ะ ไปได้ทั้งบนล่าง เลขวิ่งไปได้ทั้งบนล่างเพิ่นให้มา1กับ0ค่ะ1กับ0ค่ะ1กับ0 ค่ะ เลขวิ่ง เลขวิ่ง 1 กับ 0 ค่ะ 1 กับ 0 นี่วิ่งเด่น วิ่ง 1 กับ 0 จับคู่มาให้ เลขสามตัว เลขสามตัวสองตัวเนาะค่ะเนาะค่ะ เลขสามตัว 321 ค่ะ 321 เลขสามตัวเนาะ 321 417 ค่ะ 417 417 511 ค่ะ 417 511 อันนี้เป็นเลขสามตัวละค่ะ เลขสามตัวของเพิ่น เลขสองตัวจับคู่ค่ะ 11 ค่ะ 11 21 ค่ะ 21 21 20 31 ค่ะ 31 47 ค่ะ 47 47 14 47 14 1 2 3 4 5 6 7 8 47 14 45 ค่ะ 45 50 ค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขชุดตัวเลขของเลขมีที่มาล่ะค่ะ เลขมีที่มาให้มา 4 6 7 8 คู่ค่ะ มีแปดคู่เนาะ เลขมีที่มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเด่นของเพิ่นค่ะ เลขสามตัวค่ะ เลขสามตัว เด่นไปที่ 321 417 ค่ะ เป็นตัวรองค่ะ ค่ะ นี่ตัวกันของเพิ่น ตัวกันตัวรอง 30 40 ค่ะ 30 40 ค่ะ อันนี้ตัวกันตัวรอง คู่เด่นของเพิ่นค่ะ คู่เด่นของเพิ่นเด่นไปที่ 21 ค่ะ 21 47 ค่ะ 21 47 สองคู่ ค่ะ ชุดนี้เป็นตัวเลขมาจากทางหนองคายเด้อค่ะเด้อ ชุดตัวเลขมาจากหนองคาย เพิ่นให้มาเลขวิ่ง เลขวิ่งไปได้ทั้งบนล่าง 1 กับ 0 ค่ะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนาค่ะ เลขวิ่งไปได้ทั้งบนล่าง 1 กับ 0 จับคู่มาให้ 11 21 20 31 47 14 45 50 ค่ะ 50 เด่นสองคู่ค่ะ 21 47 สองคู่เด่น ตกกัน 30 40 ค่ะ ตกกันตัวรองมาอีกเนาะค่ะเนาะ 30 40 เลขสามตัว 321 417 511 ค่ะ 511 เด่นไปที่ 321 ค่ะ เลขสามตัว เลขสามตัวเด่น 321 ตัวรองมา 417 เนาะค่ะเนาะ 417 เป็นตัวรองค่ะ 511 ก็เป็นตัวกันตัวรองมาอีกล่ะค่ะ ตัวรอง รองเด่นเนาะค่ะเนาะ ตัวรอง ชุดตัวเลขของเพิ่นให้มาตามนี้ค่ะ เจ๊ลำไยก็เลยเอามาบอกต่อเนาะค่ะเนาะ มักชอบจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้ของเพิ่นค่ะ เลขวิ่งของเพิ่นงวดที่แล้วก็เข้า จับคู่มาให้หลุดแต้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้ว เพิ่นจับมาให้ 94 ค่ะ มันออก 93 ค่ะ งวดนี้เลขวิ่งของเพิ่นก็มี 1 กับ 0 ค่ะ มักชอบคู่ใดกะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็บ่มีหยังหลายค่ะ เอามาฝากมาบอกต่อ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เจ๊ลำไยบ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ